สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นดอกลำโพงซับวูฟเฟอร์ 15 นิ้วรุ่น 15180 จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 2 แบบจะมี 1 ดอกและ 2 ดอก หน้าดอกสามารถกันน้ำได้ หน้าดอกเขาจะเป็นแบบเย็บขาดยากมากๆเลยนะคะ ส่วนขอบของเขาจะเป็นยางโดนัทยืดหยุ่นอัดเบสแน่นๆเลยค่ะ หน้าดอกจะเป็นหน้านูนนะคะจำนวนวัตต์อยู่ที่ 2,000 วัตต์กำลังขับ 1,500 ถึง 3,000 วัตต์เข้าโอห์ม 4 โอห์มบวก 4 โอห์มความเร็ว 87 เดซิเบล ขนาดของสินค้านะคะ หน้าดอกจะอยู่ที่ 390มิลลิเมตรสูงอยู่ที่ 190มิลลิเมตรขอบของเขาจะหนาอยู่ที่ 18มิลลิเมตรส่วนขนาดของแม่เหล็กนะคะ จะกว้างอยู่ที่ 180มิลลิเมตรหนา 20บวก20มิลลิเมตรนะคะตอนนี้นะคะจะเป็นแม่เหล็ก 2 ชั้นเลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ เสียงเบสหนักๆอัดจุกๆเลยนะคะ สามารถใช้ในบ้านและในรถยนต์ได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ